ฉันไม่ได้ขอให้มาช่วยสารแหน่มาทำไม
ถ้าฉันไม่มา เธอก็คงจะติดคุกเป็นหมา หัดสำนึกบุญคุณฉันบ้าง
ให้ฉันสำนึกบุญคุณแกนะ ฉันสำนึกบุญคุณหมาดีกว่า หมาฉันให้ข้าวให้น้ำมันอย่างซื่อสัตย์ แต่สำหรับแกไม่เคยรู้จักคำนี้ เพราะคนอย่างแกมันเลวยิ่งกว่าหมาไง
เหรอถ้าฉันเลวยิ่งกว่า ก็อย่าเลยสิจะเก็บหมาตัวนี้ไว้ทำไมล่ะฮะหรือว่ายังไง รักฉันมากจนชีวิตนี้มันขาดฉันไม่ได้หรือยังไง
ฉันก็จะเก็บแกไว้ให้ทรมานเล่นไง แล้วก็คอยเตือนสติฉันด้วยว่าครั้งหนึ่งฉันเคยเห็นตัวเงินตัวทองเป็นเทพบุตรไง
ก็เพราะว่าเธอกับฉันน่ะมันศีลเสมอกันไง เธอเคยเห็นหมาอย่างฉันเป็นเทพบุตรส่วนฉันก็เคยเห็นนางมารอย่างเธอเป็นนางฟ้า
ก็ที่ฉันเป็นแบบนี้ก็เพราะแกไงล่ะแกมันสัมสอนแกมันนักมาก
คนเราจะเป็นเพชร ถึงจะหล่นลงไปในตม ยังไงมันก็เป็นเพชร